The Miracle Morning มหัศจรรย์ยามเช้าเปลี่ยนชีวิต ถึงตาเราแล้ว นี่คือเรื่องราวที่เราจะได้เป็นตัวเอก ที่ที่เราอยู่ณตอนนี้ คือที่ที่เหมาะสมแล้ว เรามาอยู่ที่นี่เพราะมีสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ เพื่อที่เราจะได้เป็นคนที่ดีขึ้น และจะได้สร้างชีวิตอย่างที่เราใฝ่ฝัน ตอนนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนของการเขียนเรื่องราวการผจญภัยของตัวเอง และการผจญภัยใดๆก็คงไม่สนุกถ้าไร้เรื่องที่ไร้ความท้าทาย เรามีความสามารถมากพอที่จะเปลี่ยนหรือสร้างอะไรก็ตามในชีวิต และหนังสือ The Miracle Morning ก็จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างที่หวัง อย่าหยุดที่จะไขว่คว้าเป้าหมาย หนังสือเล่มนี้ที่ชื่อว่า The Miracle Morning เขียนโดย Hal Elrod เขาก็ได้นำเสนอในแง่คิดที่ว่า ตัวเรานั้นมีค่าและก็สมควรได้รับทุกสิ่งที่ทุกคนบนโลกใบนี้มี ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพที่ดี ฐานะทางการเงินที่ดี ความสุข ความรัก และความสำเร็จในชีวิต เราควรที่จะท่องความจริงอันนี้เอาไว้ตลอดกาล เพราะมันสำคัญไม่ใช่แค่กับตัวเราเอง แต่มันส่งผลถึงครอบครัวของเรา เพื่อนของเรา ลูกค้าของคุณ เพื่อนร่วมงานของเรา ลูกๆของเรา และใครก็ตามที่เรารู้จัก แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในการที่จะไขว่คว้าความสำเร็จในชีวิตส่วนตัว หน้าที่การงานและก็ฐานะทางการเงินนั้น มันก็ต้องอาศัยการอุทิศตนในทุกๆวันอย่างจริงจังด้วย และความสำเร็จเหล่านี้ก็จะทำให้เรากลายเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ และความสามารถที่จะดึงดูด สร้างและรักษาสิ่งใดก็ตามในอนาคตได้อย่างใจหวัง กิจกรรมในยามเช้าจะส่งผลต่อทุกความสำเร็จในชีวิต ถ้าเราเริ่มต้นเช้าวันไหน ด้วยการทำสิ่งที่มีประโยชน์ วันนั้นทั้งวันของเราก็จะเป็นไปได้ด้วยดี หากทำแบบนี้ทุกวัน ชีวิตเราก็จะราบรื่นไปด้วย แต่ในทางกลับกัน ถ้าเช้าวันไหนเรามัวแต่ยืดยาด อืดอาด นอนเล่นแต่โทรศัพท์บนที่นอนเป็นชั่วโมง วันนั้นทั้งวันเราก็คงทำอะไรไม่สำเร็จแน่ๆ ถ้าลืมเป้าหมาย และ และก็ลืมความคาดหวังของตัวเอง ก็จงตื่นเช้าขึ้นมาอีกนิดเถอะ ถ้าหากเราลองเปลี่ยนพฤติกรรมในยามเช้าหน่อย เราก็คงเปลี่ยนแง่มุมอื่นๆในชีวิตได้ไม่ยาก สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราคือภาพสะท้อนตัวตนของเรา ความสำเร็จของเราก็จะคู่ขนานกับการพัฒนาตัวเองของเราด้วย ถ้าหากว่าเรายังคงไม่รู้จักอุทิศตัวให้กับการเป็นคนที่ดีกว่าเมื่อวาน ความสำเร็จก็ยังคงต้องเป็นเพียงแค่เป้าหมายในการต่อสู้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในสังคม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในสังคมที่เราอาศัยอยู่ มักจะพอใจกับแค่สิ่งที่ตัวเองมีหรือว่าเป็นอยู่ โดยไม่เคยได้รู้เลยว่าพวกเขาจะมีหรือว่าเป็นหรือทำอะไรก็ได้ตามใจต้องการ แล้วเราจะทำอะไรถึงจะได้เป็นหนึ่งในห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น เราจะต้องทำอะไรบ้าง ขั้นตอนที่หนึ่ง ยอมรับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครๆก็รู้ว่าคนใช้ชีวิตด้อยกว่าความสามารถที่แท้จริงของพวกเขา ถ้าเรายอมรับความจริงข้อนี้แล้ว เราจะเดินหน้า เพื่อที่จะไปสู่ขั้นตอนต่อไปได้ง่ายขึ้น ขั้นตอนที่สอง ระบุสาเหตุของคนธรรมดา เพื่อป้องกันการที่จะต้องใช้ชีวิตของคนธรรมดา ใน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อป้องกันการใช้ชีวิตแบบคนทั่วไป ในจำนวน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเราก็ต้อง ต้องรู้ก่อนว่าอะไรที่ทำให้ตัวเราตกไปอยู่ในคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น อย่างแรกอาจจะเป็นเพราะว่าเราเครียดตลอดเวลา การที่เดิน เดินออกมาจากอดีตแล้วก็เอาชนะขอบเขตของจินตนาการ เราจะต้องเลิกคิดถึงอดีตซะก่อน แล้วก็เริ่มคิด หรือจินตนาการว่าชีวิตนั้นไร้ข้อจำกัด เราสามารถที่จะเป็นอะไรก็ได้ เราสามารถที่จะมีอะไรก็ได้ ข้อสองก็คือเราอาจจะไม่ได้ตระหนักถึงเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ เลือกเอาสักข้อหนึ่ง เลือกเอาสักเหตุผลหนึ่ง อะไรก็ได้ที่ตัวเราอยากจะได้จริงๆ แล้วก็เริ่มออกเดินทางไปหามันซะ ข้อสามก็คือเราจะต้องนึกถึง หาสาเหตุว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย เราต้องต้องนึกถึงเหตุการณ์ต่างๆ ให้แยกกันอยู่ จากนี้ก็คิดซะว่าผลกระทบและผลที่ตามมาต่างๆ จากการกระทำของเรานั้นสำคัญเท่าๆกัน หยุดแยกแยะแต่ละเหตุการณ์ออกจากกัน แล้วก็มองทุกอย่างให้เป็นภาพรวม ทุกสิ่งที่เราทำนั้นจะบอกได้ว่าเราเป็นคนยังไง ซึ่งนั่นแหละจะตัดสินชีวิตของเราในวันนี้และวันข้างหน้า ข้อสี่ ตัวเราไม่มีวินัยพอ ลองหาเพื่อนสักคนมาคอยเช็คพฤติกรรมดูสิ นี่คืออิทธิพลของความธรรมดา มีงานวิจัยบอกว่าเราจะกลายเป็นเหมือนเหมือนกับคนอีกห้าคนที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยมากที่สุด และคนที่เราใช้ชีวิตด้วยมากที่สุด ก็อาจจะเป็นเพียงเหตุผลเดียวที่เราเป็นทุกวันนี้ก็ได้ ถ้ารอบตัวของเรามีแต่คนขี้เกียจ เกียจคร้าน ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน เราก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นแหละ ลองหันมาใช้เวลากับคนที่ให้พลังบวก และก็ให้ แล้วก็เขาก็อาจจะมีความประสบความสำเร็จอยู่ในระดับหนึ่ง แล้วพฤติกรรมในแง่บวกของพวกเขาจะส่งผลกระทบมาถึงตัวเรา ข้อ ห้า เราขาดการพัฒนาตัวเองอย่างจริงจัง การที่ความสำเร็จในแง่อื่นๆจะก้าวข้ามขีดจำกัดของระดับการพัฒนาตัวเองนั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะความสำเร็จต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อน ข้อ หก เรามัวแต่คิดว่าเอาไว้ก่อน หลายๆคนชอบคิดว่าไว้พรุ่งนี้ละกัน จริงๆแล้ว นาทีนี้แหละที่สำคัญกับตัวเรามากกว่านาทีอื่นๆ เวลาอื่นๆ เพราะสิ่งที่เราทำในวันนี้ในตอนนี้จะตัดสินเราในวันพรุ่งนี้และอนาคต และผลลัพธ์จากจุดนั้นก็จะตัดสินชีวิตของเราทั้งชีวิต ขั้นต่อมาก็คือขั้นในเรื่องของการตัดสินใจ การตัดสินใจ ตัดสินใจไปเลยว่าเราจะทำอะไรให้ต่างไปจากวันนี้ ไม่เอาพรุ่งนี้ ไม่ใช่อาทิตย์หน้า ไม่เอาเดือนหน้า โยนทิ้งไปได้เลยถ้าบอกว่าจะทำ เดี๋ยวค่อยทำ ต้องลงมือทำวันนี้ ทั้งชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงในวันที่เราเลือกที่จะก้าวเดินออกมาจากความธรรมดา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น วันที่เราตระหนักได้ว่าวันนี้คือวันที่สำคัญที่สุดในชีวิต และณเวลานี้คือเวลาที่สำคัญมากกว่าเวลาไหนๆ เช้านี้ตื่นมาทำไม เคยถามไหม คุณอาจก็อาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ชอบกดเลื่อนเวลาปลุกอยู่บ่อยๆในตอนเช้า หรือแม้กระทั่งตั้งนาฬิกาปลุกไว้หลายๆเรือน หรือหลายๆครั้งกว่าจะลุกมาจากเตียงนอนก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกกว่าจะตื่น แต่ละครั้งที่คุณเนี่ยแตะปุ่มเลื่อนนาฬิกาปลุกแล้วก็คิดว่าไม่อยากตื่นเลย ที่จริงมันแปลว่าฉันไม่อยากออกไปใช้ชีวิตต่างหาก เสียงที่บอกเราในตอนเช้ามันมีพลังมาก มันอาจจะมีผลถึงวันนั้นทั้งวันของเราเลยก็ได้ จริงๆแล้วร่างกายของเราต้องการชั่วโมงนอนแค่เท่าที่สมองเราสั่งเท่านั้น ร่างกายของเราต้องการนอนเท่าที่สมองของเราสั่งเท่านั้น ถ้าเราบอกตัวเองว่าเรายังนอนไม่เต็มอิ่มในตอนเช้า เราก็จะรู้สึกแบบนั้น แต่ถ้าเราบอกตัวเองว่านอนพอแล้ว ร่างกายของเราก็จะลุกโดยอัตโนมัติ ลองทดสอบว่าเวลานอนแค่ไหนที่คุณจำเป็นจริงๆ ลองคิดดู เคล็ดลับต่อมาเป็นเคล็ดลับ ห้า ข้อที่จะช่วยให้คุณ ที่จะช่วยให้คุณหยุดกดเลื่อนนาฬิกาปลุก ขั้นที่หนึ่งก็คือคุณจะต้องตั้งเป้าหมายก่อนนอน สิ่งที่เราจะต้องคิดในตอนเช้าก็คือสิ่งที่เราคิดก่อนนอน เพราะฉะนั้นจงคิดถึงสิ่งดีๆที่ต้องทำก่อนนอน เพื่อที่เช้าวันถัดไปจะได้ลงมือทำได้เลย ขั้นตอนที่สอง วางนาฬิกาปลุกหรือโทรศัพท์ที่ใช้ปลุกไว้ไกลๆตัว การวางนาฬิกาปลุกหรือโทรศัพท์ที่ใช้ปลุกไว้ให้พ้นมือ จะบังคับให้เราลุกจากที่นอนได้โดยอัตโนมัติ เพื่อที่จะไปปิดมันนั่นเอง แต่อย่ากลับมานอนต่อก็พอ ขั้นตอนที่สามคือการแปรงฟัน ถ้าได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกแล้วก็ลุกตรงไปแปรงฟันเลย ลุกเดินไปที่ห้องน้ำซะ แล้วเราจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมา ขั้นตอนที่สี่ ดื่มน้ำเต็มแก้วสักหนึ่งแก้ว หลังจากนอน หกถึงแปด ชั่วโมงติดกัน โดยที่ร่างกายไม่ได้รับน้ำเลย จะทำให้ร่างกายของเรากระหายน้ำมาก ผลที่ตามมาก็คือเราจะรู้สึกอ่อนล้า จงดื่มน้ำเพื่อเติมเต็มความชุ่มชื่นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขั้นตอนที่ห้า อาบน้ำหรือว่าเปลี่ยนเสื้อผ้า การอาบน้ำหรือว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นกิจกรรมยามเช้าที่ทำได้ง่าย แล้วหลังจากนี้เราก็จะรู้สึกตื่นได้โดยอัตโนมัติ ข้อต่อมาเรื่องต่อมาก็คือ หก แบบฝึกหัดที่ได้รับการการันตีว่าจะช่วยให้คุณพ้นจากชีวิตความธรรมดา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แน่ๆ อย่างแรกก็คือความเงียบ ความเงียบคือแบบฝึกหัดแรก มันจะทำให้เราเข้าถึงความคิดของตัวเองได้ง่ายมากขึ้น สิ่งที่จะช่วยให้เกิดความเงียบก็ได้แก่การนั่งสมาธิ การสวดมนต์ การสูดหายใจเข้าออกลึกๆเป็นต้น ต่อมาคือการเรื่องของการยึดมั่นในเป้าหมาย การยึดมั่นในเป้าหมายมันเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการเปลี่ยนแปลงตัวตนของเราไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม การยึดมั่นในเป้าหมายจะช่วยให้เราสามารถออกแบบและพัฒนาความคิดที่เราจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันไปอีกขั้นหนึ่ง ต่อมาคือเรื่องของจินตนาการ การจินตนาการเป็นแบบฝึกหัดที่ช่วยเรารู้จักสร้างภาพผลลัพธ์ที่ต้องการได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายไหน หรือความปรารถนาใดก็ได้ทั้งนั้น แล้วต่อไปก็ลองนึกถึงคนที่เราอยากจะเป็น และสิ่งที่เราต้องทำ พลังบวกจะช่วยให้เรามีกำลังใจที่ดีขึ้น เรื่องต่อมาคือเรื่องของการออกกำลังกาย การออกกำลังกายก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ แค่เพียงไม่กี่นาทีจากการขยับเขยื้อนร่างกาย ก็ช่วยสร้างความกระปรี้กระเปร่าให้เราได้แล้ว การออกกำลังกายยังช่วยเรามีสุขภาพที่ดี ทำให้เรามั่นใจในตัวเอง ช่วยเราคิดอะไรออกได้ง่ายขึ้น และก็มีสมาธิที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นด้วย เรื่องต่อมาคือเรื่องของการอ่าน การอ่านเป็นอีกวิธีที่ทำให้เราสามารถหาความรู้หาไอเดีย หาเคล็ดลับวิธีต่างๆได้ยาก ได้อย่างง่ายและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ซึ่งเรื่องพวกนี้มันจะเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์แก่คุณมากในวันใดก็วันหนึ่งแน่นอน ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเวลาที่จะอ่านหนังสือคุณก็ลองหา หาอะไรอ่ะ YouTube ช่องดีๆฟัง หาพอดแคสต์ เรื่องดีๆ เข้าไปฟังมันดู แล้วคุณก็จะได้อะไรไม่เล็ก เอ่อ ไม่ ไม่มากก็น้อยเนาะ ข้อต่อมาก็คือเรื่องของการเขียน การผี การเขียนมันเป็นวิธีการ ฝึกสุดท้าย เวลาที่เราเขียนความคิดของตัวเองลงไปบนกระดาษ มันจะช่วยบอกบางสิ่งในแง่มุมที่ลึกลงไปมากกว่าที่เราเห็น อาจจะเขียนเป็นไดอารี่เลยก็ยิ่งดี ไดอารี่จะทำให้เรามองอะไรได้ ชัดเจนมากยิ่งขึ้น จับไอเดียดีๆได้ ทบทวนบางอย่างที่ได้เรียนรู้มาระหว่างวัน และก็ตามติดความก้าวหน้าในชีวิตได้ง่ายขึ้น แบบฝึกหัดเหล่านี้อาจจะดูยากในตอนแรก แต่มันถ้าเกิดว่าทำให้เป็นนิสัย มันจะช่วยเปลี่ยนชีวิตของเราจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยทันที สรุปส่งท้ายก่อน ที่จะจบก็คือ คุณจะต้องคิดถึง สิ่งที่จะทำก่อนนอน พรุ่งนี้ตื่นมาก็จะได้ลงมือทำได้เลย เคล็ดไม่ลับที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ นี่คือการที่เราได้ตื่นเช้า ตื่นนอนเร็วขึ้นกว่าปกติอย่างน้อย สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง อย่างมีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะทุ่มเทเวลาในการพัฒนาตนเองและเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นได้ เรารู้ว่าการพัฒนาตนเองเป็นสิ่งที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ นำไปสู่ความสุข และการเติมเต็มในชีวิต แต่จะทำยังไงถึงจะมีเวลาเพื่อพัฒนาตนเองได้ท่ามกลางกิจกรรม ตารางเวลาที่มันแน่นในแต่ละวัน คำตอบก็คือการสร้างเวลาขึ้นมาเพื่อใช้พัฒนาตนเอง ช่วงเวลาหนึ่งชั่วโมงแรก หลังการตื่นนอนคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด เปรียบเหมือนกับหางเสือของการใช้ชีวิตในวันนั้น หากหลังตื่นนอนเราสามารถใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุด ก็มีแนวโน้มว่าวันนั้นเราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิผลทั้งวัน กลยุทธ์ ห้า ขั้นตอน ก็คือการตื่นเช้าโดยไม่งีบหลับ ทำยังไงให้ตัวเองมีแรงกระตุ้นพอที่จะลุกจากที่นอนในตอนเช้าเพื่อทำสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิม ข้อหนึ่ง ตั้งปณิธานก่อนเข้านอน ความคิดแรกของยามเช้าคือความคิดสุดท้ายของคืนวันก่อนหน้า ทุกคนคงเคยเป็น ในตอนกลางคืนเนาะอาจจะนอนไม่หลับ เพราะตื่นเต้นกับวันสำคัญหรือว่ากิจกรรมที่เราจะได้ทำในวันพรุ่งนี้ เมื่อได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกเราจะลุกออกจากที่นอนเลยทันที ทั้งที่เมื่อคืนแทบจะไม่ได้นอน เพราะเราตื่นเต้นและก็ตือรือร้น สิ่งที่ต้องทำก็คือการกำหนดจิตอย่างมีสติในทุกๆคืน เพื่อสร้างความคาดหวังเชิงบวก และสร้างความตื่นเต้นในชีวิตสำหรับเช้าวันถัดไป ข้อสอง วางนาฬิกาปลุกคนละมุมห้องกับที่นอน ทำให้เราได้เคลื่อนไหวร่างกาย และก็ช่วยเพิ่มระดับแรงกระตุ้นในการตื่นนอนได้ สาม แปรงฟันทันที ข้อสี่ ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว เพราะการขาดน้ำ เอ่อ ตอนที่เรานอนเนี่ย มันเป็นเวลา หกถึงแปด ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นร่างกายขาดน้ำเราจะต้องดื่มน้ำทันที เพราะ เวลานอนเนี่ยเราอาจจะเหนื่อยล้าเนาะต้องเสียน้ำไปกับการนอน ข้อห้า เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดออกกำลังกาย เพื่อให้ร่างกายมีการเคลื่อนไหว และให้หัวใจได้สูบฉีด เพื่อให้ร่างกายตื่นตัวอย่างเต็มที่ อาจจะเป็นการยืดตัวขยับตัว ออกกำลังกายเบาๆ ก็ได้ หลังจากทำห้าขั้นตอนที่ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที เราก็ต้องพร้อมแล้วแหละที่จะทำกิจกรรมในยามเช้าได้ หลักปฏิบัติ หก ประการ เพื่อช่วยให้คุณออกจากชีวิตที่ใช้ศักยภาพไม่เต็มที่ เรื่องของช่องว่างทางศักยภาพคือเราจะต้องเรารู้สึกผิดหวังกับตัวเอง ขาดแรงบันดาลใจ ขาดความพยายาม คิดว่าศักยภาพที่แท้จริงห่างไกลกับความจริงที่เป็นอยู่ และไม่รู้ว่าต้องทำยังไงดี เป็นระยะห่างระหว่างความสามารถขั้นสูงสุดที่คนเราแต่ละคนเนี่ยสามารถทำได้ กับความสามารถปัจจุบันณตอนนี้เราทำได้ เพื่อลดระยะห่างนี้จึงต้องจัดเวลาและลำดับความสำคัญเพื่อพัฒนาตัวเองในแต่ละวัน ด้วยหลักหกประการเพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม อย่างแรกคือความสงบนิ่ง สงบ ก็คืออาจจะเป็นการทำสมาธิเพื่อทำให้จิตใจปลอดโปร่ง แจ่มใส มีพลัง และก็มีสติยึดมั่นกับเป้าหมาย ต่อมาคือคำปฏิญาณ ก็อาจจะมีคำกล่าวคำปฏิญาณเหมือนกับการตั้งโปรแกรมให้จิตใต้สำนึก และก็ให้จิตใต้สำนึกเชื่อ สุดท้ายก็จะเป็นความจริง คำปฏิญาณจะให้อิสระในการออกแบบและการพัฒนาทัศนคติ ความเครียด ความคิด ความเชื่อที่เราต้องการเพื่อนำไป เพื่อนำพาตัวเองไปสู่ระดับชีวิตที่สูงขึ้น เหมือนกับมูฮัมหมัดอาลีที่มักจะพูดออกมาเสมอ และสุดท้ายเขาก็กลายเป็นนักมวยที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เหมือนที่เขาเคยพูดว่าผมคือผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด และสุดท้ายแล้วมันก็ได้กลายเป็นความจริง ต่อมาคือการสร้างภาพจินตนาการ จินตนาการคือสิ่งที่เราต้องการในอนาคต เพราะมันจะช่วยทำให้เรามั่นใจ และมันก็เป็นแรงผลักดันให้เราไปสู่อนาคตที่เราต้องการได้ คนส่วนใหญ่มักจะถูกจำกัดด้วยความความคิดความจำภาพจำในอดีตที่มักจะฉายความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า อย่างที่จิมแคร์รีนักแสดงฮอลลีวูดได้สร้างภาพจินตนาการด้วยการเขียนเช็คให้ตัวเองในปีคศหนึ่งเก้าแปดเจ็ดจำนวนสิบล้านเหรียญโดยระบุว่าสำหรับค่าการแสดงและในปีคศหนึ่งเก้าเก้าสี่เขาก็ได้รับค่าตัว อย่างจิมแคร์รีนักแสดงฮอลลีวูดก็ได้สร้างภาพจินตนาการโดยการเขียนเช็คให้กับตัวเองในปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ดด้วยเงินเงินจำนวนสิบล้านดอลลาร์ เอ่อโดยระบุว่าสำหรับค่าการแสดงในปีพศ ในปีคศหนึ่งเก้าเก้าสี่เขาก็ได้รับค่าตัวเป็นจำนวนเงินนั้นจริงๆ ต่อมาคือเรื่องของการออกกำลังกายอย่าลืมว่าเรามีเป้าหมายเรามีความฝัน ถ้าหากว่าสุขภาพร่างกายของเราไม่แข็งแรง ก็เหมือนมีใจแต่ไม่มีแรงมีเงินแต่ไม่สามารถไปเที่ยวได้ ไม่รู้จะมีไปทำไมเนาะ เพราะฉะนั้นต้องออกกำลังกายหมั่นดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ต่อมาคือเรื่องของการอ่าน หนังสือเนี่ยมันมีประโยชน์มากเนาะถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะอ่านได้ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าคุณก็ต้องหา หาฟังเอาถ้าอ่านไม่ได้ก็หาฟังหาฟังพอดแคสต์หาฟังความรู้ดีๆมีแหล่งให้คุณฟังได้เยอะแยะมากมาย เพราะว่าหนังสือหรือว่าความรู้เนี่ยมัน มีประโยชน์มากนะสำหรับการที่เราจะต้องพัฒนาตัวเองเราจะต้องมีความรู้มาประดับสมองด้วย ต่อมาคือเรื่องของการเขียนอันนี้ก็พูดให้ฟังแล้วในตอนต้นคลิปก็ขอเอ่อขอย้ำอีก เรื่องของการเขียนคุณอาจจะต้องเริ่มต้นด้วยการเขียนบันทึกประจำวันหรือเขียนไดอารี่อะไรเงี้ยเพื่อทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เขียนถึงสิ่งที่ได้เรียนรู้เขียนถึงไอเดียอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เป็นการตกผลึกทางความคิดอาจจะทำให้คุณได้เห็นความก้าวหน้า แล้วก็เร่งผลลัพธ์ให้มันเป็นไปตามเป้าหมายที่คุณได้เขียนได้วางเอาไว้นั่นเอง ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจะต้องสร้างนิสัยใหม่ขึ้นมาโดยทำอะไรก็ได้ติดต่อกันประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันรวมทั้งเตรียมตัวเพื่อเอาชนะความท้าทายและอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นระหว่างกระบวนการซึ่งก็ขอแบ่งเป็นช่วงเวลาดังนี้ ช่วงแรกเลยคือช่วงช่วงที่หนึ่งก็เป็นช่วงที่ทนไม่ได้อาจจะประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเนี่ยแหละช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ยากลำบากที่สุดเราจะต้องต่อสู้กับความคิดในหัวของเราเองว่า เราจะอยู่เฉยๆดีหรือว่าลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ที่มันไม่ได้คุ้นเคยเลย หลายคนก็อาจจะล้มเลิกไปตั้งแต่ช่วงนี้ แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแค่ชั่วคราวถ้าเกิดว่าคุณผ่านช่วงสิบวันแรกไปได้คือผ่านแล้วผ่านเลยไปเลย แล้วก็ มาถึงช่วงที่สองคือช่วงตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบอันนี้คือช่วงที่ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ถึงแม้ว่าเราจะผ่านช่วงที่ยากที่สุดไปแล้วและก็เริ่มทำตามนิสัยใหม่ได้แล้วแต่บางครั้งมันก็ยังมีความรู้สึกที่ไม่สบายใจและอาจจะเผลอไปกับการทำตามนิสัยเดิมได้สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องยึดมั่นในวินัยและความมุ่งมั่นตั้งใจของเราเอง ต่อมาคือช่วงสุดท้ายคือช่วงที่สาม เป็นช่วงที่หยุดไม่ได้เลย คือช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ เนี่ย เราจะได้ผ่านช่วงเวลาของการสร้างนิสัยใหม่แล้ว แต่ช่วง สิบ วันสุดท้ายนี้ยังคงมีความสำคัญต่อการรักษาอุปนิสัยใหม่ให้ยั่งยืนในระยะยาว มันเป็นช่วงเวลาที่ผ่านไปสู่นิสัยใหม่อย่างแท้จริง อุปนิสัยใหม่กำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเอกลักษณ์เฉพาะตัว เราจะได้เห็นตัวเองมีความสุขในการใช้ชีวิตด้วยนิสัยใหม่ที่เราสร้างขึ้นมา